การทำป่นปลาครับป่นปลา
จิ้มกิน
ราดราดมะนาว
ป่นปลาครับป่นปลาครับป่นปลา
ปลานึ่งมะนาวนึ่งมะนาวปลาต้มมะนาวปลาต้มมะนาว
ป่นปลาครับป่นปลา
นี่นี่ให้คุณครูหน่อยลูกผักชี
มานี่ค่ะครู
ป่นปลาครับ มาดูป่นปลาครับ
มันบอกมีผัก
ดูดูมันไม่มีที่วางให้เลยอ่ะ
อันนี้จะทำอะไรครับทำอะไรเนี่ยทำอะไรปลาเนี่ย
ไม่รู้ค่ะครูนู่นพี่ไปถาม
ต้มป่ะ
พี่ฟ้าค่ะครูพี่ฟ้ารู้ค่ะ
คุณฟ้ารู้ โอ้โหมาดูกันวิธีทอดปลาครับ ทอดปลาไหน
ปลาเล่นแล้วครูปลาเล่นแล้วครู
ปลาพังปลาพัง
โอ้หน้าคนทอดปลาเหมือนกับปลาเลยเว้ยเละเลยไหม
ทำไมปลามัน
แต่กระดูกปลา
ตอนนั้นที่พวกเราทำอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ
มันยังไม่สุกแล้วพวกเธอไอ้นั่นหรือเปล่า
อะไรนะครู
ไฟไม่แรง
ทิ้งก่อนหรือเปล่าแล้วมันก็เลย <laughs> เละ
น้ำมันมาร้อน
เอาวะ
เออ
กินขนมจีนอีก
ทอดปลานะครับ
ทำน้ำจิ้มมันก็อร่อยเองแหละ
เออทอดปลา
เออน้องพี่
สูตรใครนี่สูตรไหนนี่สูตรไหนนี่สูตรใคร
ส่วนคุณจะเอม
สูตรเจเจมเหรอเออ
มันสุกอย่างนี้ยังยัง
คุณนุ้งกินแต่อย่างเดียวเลย กินแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วป่ะ
ยังรอข้าวอยู่ ข้าวเอามานิดเดียว
สั่งข้าวเหนียวมะม่วง
กินขนมจีนจริง
ข้าวมันสุกไหมเนาะ
มันไอ้นั่นหรือเปล่าผ่านมันจะหมดหรือเปล่า
จับกบมือมันกูที่จับกบตัวใหญ่ๆ
ไหนกบไหน
มันใต้ครับ
ตัวเป็นๆค่ะครูตัวเป็นๆ
ยังไม่ตายป่ะ
เอามาผัด
เอาไปปล่อยได้ไหม
ดู ถุงมันกี่ซ้ายตรงนี้
มันตายหมดแล้วแหละนั่นน่ะ
อ้ากูเห็นไหมมันติดแล้ว
เอา <laughs> ไหนดู
กบร้องกบร้อง
ดูกบดิไหนเปิดระวังมันเต้นหนีนะเนี่ยมันกระโดดหนีนะ
ว้าย
ไหนเปิดดูเปิดดู
นี่ค่ะครู
โอ้ตัวเบลอเลย
จับนี่จับบ้านหนูเองนะครู
ก็จับจับจับเอาไปโชว์คนอื่น
ยังอี
โอ้ยใครคนหนึงอย่ามัวแต่เล่นนู่นไปดูปลา
ไปไป เอ็งจับบ่อยใช่ไหมเอ็งจับนะเอ็งจับเองอะเขากับยายช่วยกันจับหูแค่สองอันช่วยกันจับหูมันมันเร็วเด้อโอ้ยก็ตกใจเลยกบร้องปลาโคตรเละเลย
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไร
อย่าเล่นดิ
เราจะทำอะไรเนี่ยกบเนี่ยจะทำอะไร
ไม่รู้อ่ะครูเอาไปปล่อยครูเอาไปปล่อยไม่เอาแล้ว
เอาไปปล่อย ปล่อยลงหม้อหรือปล่อยไหนนี่
ไม่เอาครูปล่อยปล่อยลงสระครูโย่
ปล่อยลงสระ
ไอโย
เออก็ปิด
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ก็ปิดถุงแน่นมันจะตายเนี่ยมันหายใจไม่ออก
ปิดถุง มัดมัดแค่ชั้นเดียวพอ
อุ้ยทำไมเพลงมัน
ครูเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ตั้งนานมันไม่ตายครู
กบมันจำศีลได้ไง
ในข้าวชุบแป้งทอดของเรา
โอ้โหยน่ากินเลย <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหย
ครับ
บอบอบอ
แล้วรถอะไรรถเก่งรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะ
เอามา แล้วโตไปไหนอ่ะ
อร่อยไหมแซ่บแซ่บเออ
แล้วโตไปไหนอ่ะ
กินเสร็จเอาจานไปล้างด้วย
ไปขายของกับแม่กูลง
อร่อยไหมตอนนั้นไปขายของอร่อยไหม
โอ้ครับแตงโมครับอร่อยมากเลยครับแตงโมแตงโมอร่อยมากเลยครับ
ถ่ายลงช่องไหนครับ
เออ
ถ่ายลงไหนครับ
YouTube
เสียงทำไมมันเป็นงั้นวะ
YouTube พวกนี้
จะไหม
อัปอัปปลาส่งสองชิ้น
ว่านี่อะไรวะพอได้มันกรอบเลยอันนี้นี่พอได้กรอบเลยเนอะอันนี้นี่
อร่อยมากเลย เอาปลาส่งสองชิ้นแล้วก็ทอดไข่กินก็ได้
เอามึงจะไปพลิกไว้ทำไมมันเหลืองก่อนเฮ้ย
เอ้ย ครูครับดีกีครับครู
อะไรดี
ครูครับกลับบ้านเลยไหมครับ กูจับบิ๊กบอย
ๆบ้านเธออยู่เลย
กลับบ้านเลยเออมันอยู่ไกล
กลับบ้านเลยไม่ได้ครับ ต้องกลับต้องกลับบ้านเราครับ ไม่ไม่กลับเลยไกลเกินครับ
เออกลับเลย
ชมบรรยากาศครับบรรยากาศ
เขาไม่ได้เป็นบ้านเลยตัวเขาไม่ได้บ้านอยู่เลย
ตามีพริกสดไหม
มีนี่ไง
โอ้
หมดแล้ว
จังหวะ
เอาบ่
กินอันเดียวไหมทำไปกี่อันแล้วนะ
แล้วกัน
คนละอันหมด
ทำไมครับ
เอาละเอาไหมกินหน่อยเจ๊ที่ยังเลยล่ะท้องเขาใหญ่ละ
ไก่เถอะ
อยู่ขนม
มันยังอันนี้เลย
ต้องหางมันขาด ตัด
หัวมันไม่ถูก อันนี้หัวด้วย เออพี่แล้วเอา.